สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World มาแล้วครับกับแอดสินแจนแป้นแลนคนนี้ คลิปนี้แอดหยิบประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ ที่อยากจะเอามาแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆค่ะ เป็นดราม่าของน้องๆ Baby Monster และในฐานะที่แอดเป็นเบมอน stan คนหนึ่ง ที่รักเบมอนมากๆซะเหลือเกิน เลยอดรนทนไม่ไหว จึงอยากที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อให้เพื่อนๆช่วยส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวสุดที่รักของพวกเราด้วยกัน เริ่มจากลูกสาวคนเล็กน้องชิกิต้าน้องคนสุดท้องของพวกเรา ที่ตอนนี้มีประเด็นว่ามีคนพิมพ์ภาษาจีนออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกชิกิต้าเม้นมาด้อยค่าเรื่องการเต้นของน้องและ racist เหยียดเชื้อชาติ รวมถึงการใช้คำเรียกน้องที่สื่อไปในทางเหยียดแบบชัดเจนมาก ทั้งในบิลิบิลิและเวยป๋อลงแพลตฟอร์มของจีนค่ะ ซึ่งแอดจะไม่อ่านรายละเอียดของคำพูดแย่ๆเหล่านี้นะคะ เพราะแต่ละคำที่มันสรรหามาเขียน มันอุมากจนเกินจะทนจริงๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางแฟนคลับของน้องชิกิต้าก็ได้ออกมาทวิตข้อความเรียกร้อง ขอให้ YG ออกมาปกป้องชิกิต้าด้วย #YG_protect_Chiquita ค่ะส่วนอีกคนที่โดนดราม่าก็คือน้อง AHYEON นะคะ ที่มีคนตัดคลิปบาง part ของ AHYEON ในการแสดงจากงาน TMEA Music Festival ที่ผ่านมา และโพสต์ว่า AHYEON แสดงบนเวทีได้ขี้เกียจมาก ซึ่งจากประเด็นที่ AHYEON ถูกกล่าวหาว่าแสดงขี้เกียจนี้ ก็มีเคเน็ตออกมาปกป้อง AHYEON ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกคุณคือคนที่ทำให้เด็กที่ทำงานหนักท้อใจ แล้วตอนนี้จะมาบ่นว่าเธออีกเหรอ เบมอนมีความกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดบิวต์และแสดงมานับครั้งไม่ถ้วน เป็นเรื่องปกติที่บางครั้งจะมีผ่อนคลายบนเวทีบ้าง ไม่ใช่ว่าเบมอนจะไม่เป็นมืออาชีพตลอดเวลา สิ่งที่คุณเห็นในคลิปนี้เป็นเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองเธอผ่อนคลายหลังจากท่อนของ ASA และก่อนท่อนของเธอเอง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการร้องเพลงสดของเธอ เธอแค่ควบคุมการหายใจก่อนจะเข้าท่อนของเธอ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่รู้เรื่องนี้สินนะ เพราะคุณไม่เคยเห็นหลายวงแสดงสดด้วยไมค์มือถือนี่ พวกคุณโวยวายเมื่อเธอทำงานหนักเกินไป และกลับมาวุ่นวายอีกครั้งเมื่อเห็นเธอผ่อนคลายบ้าง จะบอกให้นะว่าเธอทำงานหนักบนเวที และแสดงสุดพลัง หยุดจู้จี้จุกจิกเรื่องนี้ได้แล้ว ซึ่งความเห็นนี้มีการแนบคลิปการแสดงของ AHYEON บนเวทีเป็นหลักฐานมาให้พร้อมเลยนะคะเลิศ โดยประเด็นดราม่าคลิปขี้เกียจนี้ มันเป็นเพียงเสี้ยววินาทีที่ AHYEON เหมือนทำท่าทางเสยผมคิดอะไรแป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ถึง10วิด้วยซ้ำบ้าบอมาก เอาอะไรมาดราม่าว่าขี้เกียจก่อน ว่างเกิน ถ้าว่างมากก็ไปอ่านหนังสือไปปลูกต้นไม้ไปเก็บขยะไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนาะอย่ามาทำตัวเป็นขยะสังคมซะเองค่ะ นี่มาดูอันนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปเต็มเป็น part เต้นในเพลง Cheat และในจังหวะที่เขาบอกว่าขี้เกียจเนี่ย มันเป็นท่อนตอนที่ AHYEON ไม่ได้เป็น center ด้วยซ้ำและทำเพื่อออมแรงไว้เพื่อท่อนต่อไปที่จะต้องใช้เสียงร้องสดในท่อนร้องเสียงสูง high note ตรงนี้ค่ะ มันเป็นการร้องสดนะเฮ้ย ไม่ได้ lip sync แล้วมันต้องเสียงสูงด้วยไง การเต้นผ่อนแรงเบาลง เพื่อเก็บแรงไปโฟกัสในตอนร้องท่อนเสียงสูงมันผิดตรงไหน ก็ไม่ได้ยืนตรง center ด้วยซ้ำหลบไปอยู่ข้างหลังนู่น ไอคนที่ดราม่าเนี่ย คุณร้องเสียงสูงได้แบบนี้ไหมทำไม่ได้ใช่ไหม รู้ว่ามันยากใช่ไหม ดังนั้นไม่ต้องมาหาเรื่องน้องเลย AHYEON ทำดีที่สุดแล้วค่ะ น้องๆเบมอนทุกคนทำดีที่สุดแล้ว เต็มที่ที่สุดแล้วทั้ง 7 คน ชัดเจนแจ่มแจ้งตามนี้นะ จบปึ้ง แอดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อาจจะไม่ยิ่งใหญ่ แต่เต็มใจและ support เบมอนเต็มที่ไม่มีทางทิ้งน้องๆแน่นอน และไม่ใช่แค่ชิกกิหรือ AHYEON เท่านั้น แต่แอดให้กำลังใจเบมอนทั้ง 7 คนเลย ไม่ว่าจะเป็นรามีน้องปลากระพงของพวกเรา RORA น้องแสงเหนือ น้องภริตา ลูกสาวชาวไทย และพี่ RUKA กับ ASA ด้วยแอดอยากจะให้น้องๆมองว่ามันเป็นเรื่องปกติที่พวกเราต้องเจอกับคนหลายประเภทบนโลกนี้ ที่มีทั้งคนใจดีและคนใจร้าย เป็นเรื่องปกติ ยิ่งเป็นไอดอลยิ่งเป็นเรื่องปกติ คนมันจะดังมักจะต้องเจอเรื่องให้ต้องปวดหัวแบบนี้แน่นอนค่ะ แอดแค่อยากให้พวกหนูโฟกัสแต่เบมอน stan และคนรอบข้างที่รักหนูจริงใจกับหนู เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจคนทั้งโลก มันเป็นไปไม่ได้ เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบของเรา ในเวอร์ชั่นของเราที่ดีที่สุด จงยินดีที่ณตอนนี้พวกหนูมาไกลได้ถึงจุดนี้แล้ว และยังมีอนาคตที่สดใสข้างหน้ารออยู่ คนรักพวกหนูมากมาย พวกหนูก็เห็นอยู่ อย่าไปสนใจสิ่งชั่วร้าย ให้มองว่ามันคือประสบการณ์ที่ผ่านมา และก็จะผ่านไป แล้วก็จะผ่านมาอีก แต่ในครั้งต่อไปที่ต้องเจอเรื่องร้ายๆ พวกหนูจะรับรู้ได้เลยว่า พวกหนูแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน Haters gonna hate but you are gonna keep shining. คนมันไม่ชอบทำยังไงมันก็ไม่ชอบ ดังนั้นจงมั่นใจและเปล่งประกายต่อไป จงเลิศจงเชิดหน้าไว้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด และจงเชื่อมั่นในสิ่งที่หนูมุ่งมั่นตั้งใจทำมันมาโดยตลอดต่อไป จงเป็นคนที่น่ารักและแสนดี ซื่อสัตย์และให้เกียรติแฟนคลับที่หนูรักแบบนี้ตลอดไป แฟนคลับที่รักพวกหนูในแบบที่หนูเป็นเบมอนจงมองออกไป แล้วพวกหนูจะเห็นเป็นเบมอน stan ทั่วโลกที่พร้อม support อยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เจ้าเบบี้มอนสเตอร์สุดที่รักทั้ง7ของฉัน และนี่ก็คือข่าวคราวทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนกันมาได้เลย เมนมาให้กำลังใจน้องๆเบมอนกันเยอะๆเลยนะคะ เมนเสร็จก็ไป stream เพลงให้เบมอนกันต่อนะอ่ะรัดปังจบปึงแอดก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆเหมือนกันนะแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาด้วย สู้ๆไปด้วยกันนะคะ มีพวกเราช่อง Baby Monster World Community ที่น่ารักตรงนี้ support ทุกคนอยู่นะคะ รักเพื่อนๆทุกคนในช่องนี้มากๆเลย กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย take care ใจกันนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.